นะครับผมว่าตอนนี้อาการของเสแดงเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณณัฐพลนะครับคุณณัฐพลภาราชุนรายงานมาจากที่โรงพยาบาลหัวเฉียวซึ่งเมื่อสักครู่ก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมนปชกับทางด้านของตำรวจตอนนี้ครับเราจะไปติดตามสถานการณ์กันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับคุณนริศราคินิมานะครับหลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์ที่พลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าเสแดงนั้นถูกยิงที่ศีรษะแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวในขณะนี้ครับคุณนริศราเชิญครับ
ขอบคุณค่ะคุณชัยรัตน์คะทันทีที่มีการทราบข่าวนะคะว่าพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าเสแดงถูกยิงบริเวณศีรษะก็ยังไม่มีแกนนำคนไหนบริเวณหลังเวทีออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะขณะที่การชุมนุมบริเวณเวทีแยกราชประสงค์ในขณะนี้ยังมีการปราศัยตามปกติแต่ว่าการให้บริการของรถไฟฟ้า บี ที เอส นั้นหยุดให้บริการแล้วค่ะ สถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบริเวณโรงพยาบาลหัวเฉียวในช่วงเวลาที่พลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าเสแดงนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเข้าห้องฉุกเฉินรวมถึงศูนย์เอ็กซเรย์ค่ะซึ่งคุณณัฐพลพราลชุนที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะก็ให้ข้อมูลอย่างที่ได้รายงานไปเมื่อสักครู่ว่าอาการของพลตรีขัตติยะนอนหมดสติอยู่บนเตียงผู้ป่วยมีบาดแผลถูกยิงบริเวณศีรษะจนแพทย์ต้องใช้ผ้าก๊อซพันที่ศีรษะเพื่อห้ามเลือด ซึ่งยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนนะคะว่าพลตรีขัตติยะตอนนี้อาการอยู่ในระดับใดค่ะส่วนในขณะนี้นะคะลูกสาวของพลตรีขัตติยะนั้นก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลในทันทีที่ทราบข่าวแล้วก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆด้วยค่ะส่วนการสอบถามไปยังผู้อำนวยการศูนย์เอราวัณนะคะบอกเพียงว่าพลตรีขัตติยะตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัส ซึ่งที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลนะคะก็มีทหารมาตั้งด่านตรวจทางเข้าโรงพยาบาลอย่างเข้มงวดในขณะที่ตำรวจนะคะก็ตรวจค้น ผู้เข้าออกโรงพยาบาลอย่างละเอียดด้วยค่ะ และล่าสุดในขณะนี้นะคะนายณัฐวุฒิใสเกื้อได้ขึ้นเวทีปราศัยพูดถึงอาการของพลตรีขัตติยะได้มีการแจ้งข่าวกับผู้ชุมนุมนะคะที่บริเวณเวทีด้วย และนี่เป็นภาพบริเวณของแยกเฉลิมเผ่านะคะ รวมถึงบริเวณ แยกศาลาแดงค่ะซึ่งมีกลุ่มทหารนะคะคอยประจำจุดอย่างเข้มงวดแล้วก็ขอให้ผู้ประกอบการร้านค้าที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะให้ปิดร้านรวมถึงไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออกบริเวณของในพื้นที่ที่ห้ามเข้าออกนะคะซึ่งมีการวางกำลังอย่างเข้มงวดในขณะนี้ทั้งบริเวณของแยกอังรีดูนางสามย่านรวมไปถึงสวนลุมพินีค่ะ นี่เป็นภาพบริเวณของแยกเฉลิมเผ่านะคะที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มแรกพยายามที่จะเข้าไปก่อเหตุความวุ่นวายนะคะเนื่องจากได้ทราบข่าวเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบริเวณแยกสีลมแต่ว่าก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกส่วนนั้นได้ห้ามไว้ค่ะ